1 ปีจากการร่วมแรงร่วมใจในการแก้ไฟป่าและฝุ่นควัน วันนี้สภาลมหายใจเชียงใหม่มั่นใจว่าเราเข้าใจและมีองค์ความรู้ในทุกมิติมากขึ้น ซึ่งมาจากความร่วมมือของทุกคนทุกภาคส่วน ฝุ่นควันที่จางลงแต่งานที่เราทำเริ่มชัดขึ้น อาสาจากแผนงานต่างๆ ยังคงมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน วางแผนรับมือ และสร้างการตื่นตัวอย่างต่อเนื่อง มีกิจกรรมสร้างนักรณรงค์และสื่อสารสาธารณะ ประเด็นผลกระทบด้านสุขภาพจากฝุ่น PM 2.5 ในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ ยกเว้นเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ สร้างความตระหนักรู้ถึงพฤติกรรมและปัจจัยการเกิดฝุ่น PM 2.5 ที่นำไปสู่ผลกระทบด้านสุขภาพ แก่แกนนำด้านสุขภาพชุมชน โดยส่งเสริมให้รู้วิธีการรับมือ และป้องกันตนเองในเบื้องต้น วันนี้สามารถถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนได้ เทศกาลเพื่อลมหายใจเชียงใหม่ งานที่รวบรวมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 และสิ่งแวดล้อม ออกมาในรูปแบบนิทรรศการดนตรีและศิลปะ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ นักสร้างสรรค์ออกแบบงานศิลปะ ดนตรี งานหัตถกรรม และอื่นๆ ภายใต้แนวคิด การทำงานร่วมกันเพื่อลมหายใจเดียวกัน ซึ่งได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากกลุ่มภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ท้องถิ่น เอกชน ภาคธุรกิจ ภาคการศึกษา ภาคประชาสังคม และประชาชนชาวเชียงใหม่ รณรงค์ผลักดันพรบอากาศสะอาด โดยร่วมสนับสนุนการยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ร่วมกับเครือข่ายและภาคี ที่ขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ ให้หน่วยงานภาครัฐ มีหน้าที่รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหานี้ หยุดการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน ในการมีอากาศสะอาดหายใจ เร่งออกนโยบายและมาตรการในการแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน กิจกรรมวิ่งเพื่อลมหายใจเชียงใหม่ งานวิ่งที่เป็นมากกว่าวิ่ง เพราะเป็นการรณรงค์สร้างความตระหนักถึงปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 และสิ่งแวดล้อม โดยนักวิ่งได้เรียนรู้ซึมซับสภาพแวดล้อมตลอดเส้นทางของป่าเชิงดอยสุเทพปุย ผืนป่าใกล้เมืองที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ กิจกรรมเขียวเคลื่อนเมือง สำรวจพฤติกรรมการเดินทางในชีวิตประจำวันและความคิดเห็น ต่อบริการขนส่งสาธารณะของผู้คนใน 13 ชุมชนเขตเมืองเก่า เทศบาลนครเชียงใหม่ กิจกรรมปั่นล่องกองแอวปีใหม่เมือง แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการใช้จักรยาน และร่วมเสนอแนวทางในการพัฒนาเชียงใหม่เป็นเมืองจักรยาน โครงการรถรับส่งนักเรียน Less is More Schooling นำร่องทดลองเดินรถรับส่งนักเรียน บนถนนเจริญประเทศ เพื่อลดปริมาณยานยนต์ผู้ปกครองที่มารับส่ง และสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนโครงการทดลองรถขนส่งสาธารณะ ที่ให้บริการรับส่งนักเรียน ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ โครงการสองแถวโมเดล ขนส่งสาธารณะเครื่องยนต์สะอาด พัฒนาความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการเดินรถขนส่งสาธารณะ ผู้ขับรถโดยสารสาธารณะ และศูนย์จำหน่ายและบริการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ ในการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ให้มีประสิทธิภาพในการเผาไหม้เชื้อเพลิงให้สมบูรณ์ขึ้น กิจกรรมแข่งขันเทคโนโลยีสู้ฝุ่น ผลักดันและส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม มาใช้ในการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันและมลพิษทางอากาศ กิจกรรมแข่งขันแต่งเพลงสู้ฝุ่น ส่งเสริมให้นักดนตรี ศิลปิน นักแต่งเพลง และประชาชนทั่วไป ได้นำเสนอความคิด ความสามารถด้านดนตรี ในการรณรงค์สร้างความตระหนักต่อปัญหาฝุ่นควันและมลพิษทางอากาศ วีโวสื่ออาสาและสถานีฝุ่น รายงานข่าวสารสถานการณ์บทความความรู้ความเข้าใจผ่านเว็บไซต์ Facebook Fanpage ช่อง YouTube และสื่อโซเชียลมีเดียทุกวัน ตลอดช่วงสถานการณ์ไฟป่าและฝุ่นควันในรูปทีวีชุมชน คลิปวิดีโอ บทความและข่าวสาร เป็นพื้นที่กลางของประชาชนและทุกภาคส่วน ในการช่วยเหลือบรรเทาและผลักดันให้เกิดการแก้ไขปัญหา สนับสนุนให้เกิดการถ่ายโอนอำนาจการจัดการไฟป่าฝุ่นควันและทรัพยากรจากราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค สู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้สามารถเข้าถึงงบประมาณและตั้งงบประมาณโดยชุมชนได้เอง สนับสนุนการบริหารจัดการไฟป่าฝุ่นควัน และทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ผลักดันให้กลไกหน่วยงานระดับจังหวัด มีนโยบายการใช้ไฟจำเป็น การบริหารจัดการเชื้อเพลิงทั้งในพื้นที่เกษตรและพื้นที่ป่า นอกจากนี้ยังสร้างพื้นที่ต้นแบบที่มีนัยยะสำคัญทางยุทธศาสตร์ เพื่อเชื่อมโยงพลังของหน่วยงานภาคี องค์กรเครือข่าย และภาคธุรกิจ ให้มีส่วนร่วมกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และโครงการ branding ลมหายใจเชียงใหม่ บริสมาร์ท ร้านจำหน่ายสินค้าและบริการสู้ฝุ่น สนับสนุนผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น และเกษตรสีเขียว สร้างระบบเชื่อมโยงสินค้าปลอดฝุ่นต้นแบบ เป็นพื้นที่กลางระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค จนเกิดเป็นเครือข่ายสินค้าปลอดฝุ่น แม้วันนี้เรายังร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างเบ็ดเสร็จไม่ได้ แต่การเริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆ วันนี้เรามีสมาชิกและเครือข่ายจากผู้คนหลากหลายกลุ่มทั่วทุกจังหวัดในประเทศ ซึ่งพร้อมที่จะจับมือในการขับเคลื่อนและผลักดัน ให้เกิดการแก้ไขปัญหาทั้งระดับพื้นที่และระดับนโยบาย เพราะเรามีลมหายใจเดียวกัน